สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RO ทุกท่านครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตสถานการณ์และก็ข่าวสารของเกมตอนนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรวมเซิร์ฟหรือว่าเรื่องของการ collab กับ Spy Family นั่นเองครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
อันดับแรกนะครับผมขอพูดถึงเรื่องของการรวมเซิร์ฟก่อนละกันนะครับรอบนี้เนี่ยเขาได้มีการประกาศรวมเซิร์ฟเมื่อวันที่ 9 กันยานะครับผมแล้วก็จะทำการรวมเซิร์ฟในวันที่ 12 กันยาวันเดียวกับที่อัพ patch เลยครับซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะครับที่ถูกรวมนะครับกลุ่มแรกก็จะได้แก่เซิร์ฟเวอร์ Shipwreck 3 4 5 6 7 8 9 Memoria and Hell 1 2 3 4 5 และ Awakening นะครับเซิร์ฟพวกนี้จะรวมเป็น1เซิร์ฟเวอร์นะครับผมกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็น Ant Hell 7 8 9 10 Goblin Forest 1 2 Valentine แล้วก็ Goblin Forest 4 นะครับแล้วก็กลุ่มที่3เนี่ยก็จะเป็นตัว Lasagna First Anniversary แล้วก็ Goblin Forest 7 นั่นเองนะฮะใครที่เล่นอยู่เซิร์ฟเหล่านี้ลองมาคอมเมนต์กันหน่อยครับผมว่าเอ้ยรวมเซิร์ฟแล้วมันจะดีขึ้นไหมหรือว่าไม่ดีหรือว่าล้างหรือว่าคนเยอะนะครับลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยครับเรื่องที่2นะครับก็เป็นเรื่องของการ collab นั่นเองนะครับซึ่งรอบนี้นะครับก็ collab กับ Spy Family เนาะแล้วก็เป็นการ collab รอบที่ 2 ของเกม ROO แล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะจิ้มลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับเมื่อเข้ามาที่หน้าลงทะเบียนตรงนี้แล้วนะครับมุมขวาบนนะครับให้เพื่อนๆทำการล็อกอินก่อนให้เรียบร้อยนะฮะอันนี้ของผมก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อจิ้มที่ปุ่มคำว่าลงทะเบียนล่วงหน้านะครับจะมีโค้ดส่วนตัวขึ้นมานะอันนี้อย่าเอาไปให้ใครดูนะครับเพราะว่ามันจะเป็นโค้ดส่วนตัวของท่านนะครับแล้วก็เอาไปใส่นะครับในเกมเนาะหลังจากที่อัปเดต patch Spy Family นะยังใส่ตอนนี้ไม่ได้นะครับพอใส่แล้วคุณก็จะได้ของรางวัลเป็นพวกตัวกาชาหรือว่าเป็นกล่องอาเนียอะไรพวกนี้นะครับก็เก็บไว้ให้ดีนะครับเลื่อนลงมานิดนึงนะครับอันนี้ก็จะมีคลิปเปิดตัวนะครับเป็นคลิปเปิดตัว collab นะครับของ Spy Family นั่นเองนะครับก็ในคลิปเนี่ยก็จะเป็นตัวนกนะฮะที่บินมาทิ้งจดหมายนะครับแล้วก็จะมีนักผจญภัยหรือว่าตัวเราเนี่ยแหละเก็บจดหมายได้แล้วก็มีตัดภาพมาเจอพ่อลอยแม่ยอคุยกับทหารนะครับมีน้องอาเนียแล้วก็มีบอลด้วยนะครับที่เป็นหมาในเรื่อง Spy Family นะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคลิปที่เปิดตัวแล้วก็ให้ดูโมเดลของตัวละครนะครับต่างๆไม่รู้จะมี NPC หรือมีชุดอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับนี่อันนี้ก็เป็นแบบภาพบรรยากาศนะฮะ นะทุกคนชอบหรือเปล่าครับกับโมเดลนะฮะนี่มีสัตว์ขี่ด้วยนะครับสัตว์ขี่ใหม่มีธีมพื้นหลังเป็นพายอนด้วยนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องของการเปิดตัวนะครับตัว Spy Family นะฮะต่อมานะครับเรามาพูดถึงหัวข้อของแฟชั่นกันบ้างนะครับน่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนรอคอยกันนะครับสำหรับแฟชั่น limited เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเลยนะครับ Twilight Suit ของพ่อลอยนะฮะก็จะมีทั้งหมวกแว่นแล้วก็ชุดสูทนั่นเองนะครับสีเขียวที่เป็น character ของพ่อลอยนะก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีชุดของแม่ยอที่เป็นชุดนักฆ่านะครับก็จะมีทั้งส่วนหัวที่เป็นที่คาดผมมีต่างหูแล้วก็ตัวชุดนักฆ่านั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีชุดนี่ฮะน้องอาเนียล่างชุดนอนนะฮะก็อันนี้เนี่ยพูดตามตรงนะถ้าสมมุติว่าไอ้ชุดข้างล่างเนี่ย ถ้าเราตัดหัวทิ้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นอาเนียเนี่ยคือเราก็ไม่รู้มันก็เป็นชุดที่แบบธรรมดามากเลยนะมันก็ดูเป็นชุดธรรมดานะทุกคนนะลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยว่ารู้สึกแบบผมหรือเปล่านะครับผมอยากได้ชุดที่เป็นชุดนักเรียนมากกว่านะ นะต่อไปนะครับก็ยังมีชุดของดาเมียนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครในเรื่องที่เป็นเพื่อนของอาเนียนั่นเองนะครับก็จะมีชุดนี่ฮะแล้วก็มีตัว Star Dream ด้วยนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นส่วนหัวหรือส่วนหลังหรืออะไรนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันไปนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น4ชุดนะครับที่ตัวเกมเนี่ยได้มีการออกมาให้ดูในหน้าเว็บลงทะเบียนนั่นเองนะส่วนตัวผมคิดว่าเอ้ยไออาชีพที่เป็นร่างคนก็คงจะใส่ชุดพ่อลอยกับแม่ยอเนี่ยโอเคแหละนะอาชีพที่เป็นแมวก็คงใส่อาเนียหรือไม่ก็ดาเมียนนะหรือเปล่าไม่ชัวร์นะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในเรื่องของนี่ฮะ backwear หรือว่าส่วนหลังนั่นเองนะครับผมก็จะมีตัว Chimera Doll นะฮะเป็นตุ๊กตาของอาเนียนะครับผมก็จะหน้าตาแบบอย่างเงี้ยนิ่งๆนะฮะแล้วก็จะมีบอลลูนนะฮะก็จะเป็นลูกโป่ง <laughs> ลูกโป่งน้องหมานะตอนแรกนึกว่าน้องหมาจะมาเป็นแบบ สัตว์ขี่หรือว่าจะมาเป็นแบบ สัตว์เลี้ยงอะไรหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะเป็นส่วนหลังนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้เลยนะแล้วก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวของสัตว์ขี่นะ สัตว์ขี่นะครับเป็น Peanut Plane นะครับก็เป็นตัวเครื่องบิน Peanut นั่นเองนะฮะ Peanut ก็จะเป็นถั่วที่น้องอาเนียชอบนั่นเองนะฮะสุดท้ายครับก็จะมีกิจกรรมท้ายเว็บให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมเล่นกันนะครับก็คือการรวบรวมจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็ให้เราเนี่ยเก็บจิ๊กซอว์จากการทำ quest ตรงนี้นะครับซึ่ง quest ก็จะมีอะไรบ้าง1เลยลงทะเบียนล่วงหน้านะครับได้ไปเลย3จิ๊กซอว์ง่ายๆ2ครับเข้าสู่ระบบทุกวันนะครับ3แชร์ทุกวันนะครับ4ไปกดไลค์โพสต์ใน Facebook ของ RO กดไลค์คลิปวิดีโอ RO ใน YouTube แล้วก็เช็คอิน RO ใน Spy Family Discord นะครับตรงเนี้ยถ้าเรามาทำเนี่ยเราก็จะประกอบจิ๊กซอว์ได้สำเร็จแล้วก็จะได้ของรางวัลด้านล่างนี้ไปเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีบอกครับว่าถ้ารวบรวมจิ๊กซอว์ครบ5ชิ้นก็จะได้ขนนกขาว10อันได้ที่แปลงร่าง5อันนะครับ10ชิ้นก็จะได้ซูเปอร์เพชรคูปองนะครับ15ชิ้นก็จะได้กาชา10ใบและถ้าครบ20ชิ้นเนี่ยก็จะได้ตัวของ Spy Family Fan นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Go Card คูปองนะครับก็คือตัวสุ่มการ์ดนะครับแล้วก็ที่แปลงร่างนั่นเองนะฮะ นะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะไอตัว Spy Family Fan เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นฉายานะครับที่ ได้จากการเล่นกิจกรรมตรงนี้นะครับหลังจากที่เรา รวบรวมครบแล้วนะครับให้เพื่อนๆกดที่คำว่ารางวัลที่เป็นรูปบอลตรงนี้นะฮะรูปหมาตรงนี้นะจะมีโค้ดส่วนตัวของเพื่อนๆขึ้นก็เหมือนเดิมครับอย่าเพิ่งไปโชว์ให้ใครเห็นนะครับเราใส่ก่อนหลังจากที่มันอัพ patch เนาะจะได้ไม่สูญหายนั่นเองนะครับผมและนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของการ collab กับ Spy Family นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวรอเข้ามาในเกมจริงๆเนี่ยอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ณตอนนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเล่นกิจกรรมที่หน้าเว็บไซต์ก่อนนะครับเพื่อไม่พลาดของฟรีของดีจากตัว collab นั่นเองครับถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Ragnarok Origin ต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ